ช่วงเนี้ยมีแต่ข่าวลือเต็ม TikTok ไปหมดเลย โอ้ยฟังมาปวดหัวไปหมดแล้ว ครูพี่กี้เข้าใจนะคะ ช่วงนี้คนเข้ามาเล่น TikTok กันเยอะมากเลยนะคะ เพราะฉะนั้นบางครั้งข่าวสารที่เราได้รับมาเนี่ย บางอย่างก็เป็นเรื่องจริงเลย บางอย่างก็ไม่ใช่เรื่องจริงคือข่าวลือนะคะ ยกตัวอย่างอย่างเช่น ถ้าเรา มีปุ่มไลฟ์แล้วไม่ออกมาไลฟ์เนี่ยเราจะโดนยึดปุ่มไลฟ์ขอฝากหลักเกณฑ์นะคะที่แอดมินเขาฝากมาให้เราพิจารณานะคะ เวลาเราได้ยินข่าวต่างๆนะคะ อย่าเพิ่งตกใจค่ะ ข้อแรกให้พิจารณาว่าสิ่งที่เราฟังมาเนี่ยมันสมเหตุสมผลไหมฟังก่อนนะคะ ข้อ สอง แล้วแอป TikTok นะเขาจะทำอย่างนั้นไปเพื่ออะไร อย่างเช่นเขาจะมายึดปุ่มไลฟ์ทำไมนะคะ ในเมื่อ TikTok เขาอยากให้คนอยู่ในแพลตฟอร์มเขานานๆเขาอยากดึงคนจากทุกแพลตฟอร์มมาอยู่ที่เขาเขาอยากให้คนใช้เวลาในแอปนานๆยิ่งไลฟ์สดเนี่ยเรานั่งดูกันเป็นชั่วโมงเลยถูกไหมคะดูไปส่งของขวัญไป TikTok ก็ได้เงินจากการที่เราส่งของขวัญด้วยนะ เราแลกซื้อของขวัญเนี่ยเขาก็ได้เงินค่ะ เพราะฉะนั้นเขาคงไม่มาห้ามเราหรอกนะคะ แต่เขาจะห้ามเฉพาะว่าเด็กหรือเยาวชนเนี่ยไปไลฟ์สดอย่างเงี้ยเขากลัวเป็นอันตรายต่ำกว่า สิบแปด เขาถึงจะยึดปุ่มไลฟ์แบบนี้เป็นต้นค่ะ เพราะฉะนั้นครูพิกกี้ฝากเอาไว้ สอง ข้อนะคะ เมื่อเราฟังอะไรมาข้อ หนึ่ง มันสมเหตุสมผลไหม ข้อ สอง ถ้าสมเหตุสมผลแล้ว เอ๊ะ แต่แอป TikTok เขาทำแบบนั้น เขาจะทำแล้วเขาได้อะไร ลองคิดดูก่อนนะคะ ฟังหูไว้หูแบบนี้ค่ะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากแชร์ออกไปนะคะ แล้วช่วยกด เก้าเก้าเก้า ว่าชอบนะคะ เป็นกำลังใจให้ครูพิกกี้ด้วยค่ะ